วันนี้มาหาเห็ดเผาะกับยายตุ้มกันนะคะพี่น้อง มาดูซิจะได้เห็ดเผาะไหม
คุณหมอจีบมั้งไหม
โอ้
มันอยู่เลิกแล้วคุณหมอนะมันแข็ง
ขออภัยในความ
จ้า
อ่อนๆ
จ้าอ่อนเลยคุณหมอนะ
ใน เห็ดเผาะ
คุณหมอต้องมาถามคุณหมอเห็นเห็ดนี่เลยคุณหมอดอกหนึ่ง นี่ก็สองดอกนะคุณหมอ
จ้ะจ้ะ
นี่เลย
ว้าว
ไหนสองดอกใหญ่ๆเลย
สองดอก
นี่สองดอก
ดอกใหญ่ๆ
จ้าแบบก็จะไปเห็นแต่ดอกใหญ่ นี่เลยคุณหมอ นี่เลยคุณหมอ อันนี้ที่ใบกันเลยนะ นี่เลย คุณหมอจะอ่อนเฮ็ด
สะอ่อนแล้วเนาะ เอ้าว้าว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 ว้า
น้องบ่ค่อยได้หลายนะคุณหมอเนาะ
ว เย้2 เม็ด ว้าว
ดอกใหญ่อันนี้คือดอกหนึ่งคุณหมอ
ว้าว 3 3 3
สามดอกหนึ่ง
4ว้าว1 เม็ด ก็เอาแบบทนุถนอมอีกเนาะ โอ้ย
มันอ่อนแห้งเลยคุณหมอแต่ถ้าจิ้มพอดามพอดีมันจะแตกเลย
แตกซะพี่น้องเอ้ย
จิ้มบ่เลิกนะ แล้วคุณหมอได้
<laughs> เอปูแม่เป้ง ปูแม่เป้งเห็ด ป
แม่เป้งเห็ด
ู เนี่ย 2 เม็ด
นี่เด้อนี่เด้อคุณหมอคือในข้างหลายคุณหมอ
<laughs> ดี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  โอ้ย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 2บูอันนี้เม็ดใหญ่ ว้าว
นี่เด้อคุณหมอเม็ดหนึ่ง นี่เด้อคุณหมอสองเม็ด
โอ้ 2
นี่
นี่โอ้ 3
นี่คุณหมอเม็ดหนึ่งสองเม็ดสามเม็ดเลย
4อุ้ยมีแต่
คุณหมอกระทายเสมอเลยเต็มกำเลย นี่คุณหมอนี่คุณหมอเอาดอกหนึ่ง
ว้าวเอาเจออีก ว้าว
แบ่งไปเยอะ อ่ะให้มันเจ้าเอาไป
ตัวใดนอกเนาะ
นอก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  เป็นนี่ก็ไป
ก็เลยไปกูลำเลยนะ เนาะคุณหมอ
มาจักตีคะนี่
ตี 5ค่ะคุณหมอ
โอ้ก้านอ่ะบอก
บอกค่ะ
มาแจ้งพอดี
5 ครึ่ง 6 โมงพอดีค่ะ คือเขาเดินทาง
เพิ่นหาแล้วเพิ่นก็เฮ็ดเป็นกองเป็นกองได้พี่น้องนี่
ค่ะ
กองละ100
นี่ได้300แล้วคุณหมอ
เนาะพอดีแน่ มา1 ชั่วโมงได้300เอาหนา พอดีแหละมืดหันเนาะ
ค่ะ
ได้300 1 ชั่วโมงได้300
เออต้นกาย
หาได้แล้วเพิ่นก็จะเอาทำเป็นกองกองๆนะคะพี่น้อง
กอง โครกเลยค่ะ
กองละ100อันนี้เพิ่นจะทำขาย เมื่อกี้เจ้าเมื่อกี้ได้300อันนี้ก็คงจะได้300แหละเนาะคุณยายเนาะ นี่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นกอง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 
บ่มี
นี่มันได้แค่นี้
<laughs> มาตั้งแต่จักโมง
ลอกนี่ก็มองมาแล้ว กินนี่นะ
ได้บ่
นี่
เออ ได้แกง
พอได้แกงอยู่ครับ
ค่ะ พี่น้อง 29 เอ้ย บ่แม่น มื้อนี้ 28 พฤษภาคม 2566 ค่ะพี่น้อง โอ้ย 67 ค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดเผาะกะพอได้อยู่พอได้แกงค่ะ สำหรับคลิปนี้กะเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวหาต่อค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย